สวัสดีค่ะ Good morning Sentence ประโยคนะคะ การนำส่วนแห่งคำพูดหรือว่า the part of speech แปดส่วน มาเรียงกันเป็นประโยคตามหลักไวยากรณ์นะคะ มีเนื้อหาที่เข้าใจได้ทั้งผู้ส่งสารและผู้รับสาร Sentence มีสองส่วนที่สำคัญก็คือ subject ประธานนะคะสองก็คือ verb กริยา ตัวอย่างนะคะ The teacher teach ครูสอนนะคะ บางประโยคมีกรรมด้วยนะคะ เช่น the teacher teach a pupil ครูสอนนักเรียนนะคะทำให้กริยาต้องแบ่งเป็นสองชนิด ชนิดที่หนึ่ง transitive verb นะคะ ตัวย่อคือ วี ที นะคะ คือสกรรมกริยาหรือว่ากริยาที่ต้องการกรรม เช่น he give me a book ขอให้หนังสือแก่ฉันนะคะถ้าเราพูดว่า he give เฉยๆก็มันมันไม่สมบูรณ์นะคะ เราต้องมีกรรมมารองรับจึงจะสมบูรณ์นะคะ ชนิดที่สอง intransitive verb กริยาไม่ต้องการกรรมนะคะ รูปย่อคือ วี ไอ นะคะกรรมกริยาเป็นกริยาไม่ต้องการกรรมนะ เช่น the girl laughed เด็กหญิงหัวเราะนะคะ ก็เป็นอันว่ารู้เรื่องว่าเด็กหญิงหัวเราะไม่ต้องมีกรรมก็ได้นะคะ ประธานอาจมีมีคำขยายได้อีก เช่น A bright little boy with pink cheek เด็กชายตัวเล็กๆที่สดใสร่าเริงคนหนึ่งนะคะ มีแก้มสีชมพู ประธาน boy ที่มีแก้มสีประธานประธาน boy ที่ร่าเริงสดใสนี่นะคะ ก็จะมีแก้มสีชมพูมาขยายว่าเป็นเด็กที่ไม่น่าว่าหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะกริยาก็อาจมีคำขยายได้ เช่น she walks slowly กรรมก็อาจมีคำขยายได้อีก เช่น the big the book is white cover กริยาที่ไม่ต้องการกรรมบางตัวนะคะ ต้องมี complement ส่วนสมบูรณ์นะคะ ประโยคจึงจะสมบูรณ์ เช่น Today is my birthday วันนี้เป็นวันเกิดของฉัน ถ้าเราพูดว่า today is เฉยๆนะคะ ประโยคไม่สมบูรณ์นะคะ ต้องมี my birthday มาเป็นส่วนสมบูรณ์ ประโยคจึงสมบูรณ์นะคะ Object บางตัวก็ต้องมี complement เช่นกันนะคะ ประโยคจะสมบูรณ์ เช่น the girl let the boy free เด็กหญิงปล่อยให้เด็กชายเป็นอิสระนะคะ ถ้าเด็กหญิงปล่อยเฉยๆก็ประโยคไม่สมบูรณ์นะคะ ต้องมี the boy free มาเป็นส่วนส่วนสมบูรณ์ ประโยคจะสมบูรณ์